สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สี่ตุลาคมคศสองพันยี่สิบสาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกให้ท่านชมอีกเช่นเคยณเวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดสิบห้า น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทาง เพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างหรือแจ็คกี้ยิมนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นซ้อมที่ค่ายมวยสมงคลการช่างที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยหรือหินลาดเล็กลูกหินลาดหรือมราชภัฏบุรีรัมย์นะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง ลดไป สองจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้าน คู่ชกนะครับเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีแข้งซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีเก่าเก๋าเกมหมัดต่อยแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านลมโชยอศักดิ์นรินทร์นะครับในยกที่สามเมื่อที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกแสนสบาย บี เอส มวยไทยเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินในยกที่สามนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรใหม่ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับก็เป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะต่อยปั้มในล็อกตีเหนียวแน่นและก็แข็งแกร่งแข็งแรงบูดุดันฟอร์มสดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมงคลเพชรสมงคลการช่างนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ถือว่า สดเหลือเกินนะครับสามฟอร์มหลังนี้ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้าน เหนือแสนชัยมวยไทยเจ้าลำโขงในยกที่สองเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่ทูปะเตมีนะครับไฟล่าสุดก็ไปชนะน็อกทางด้าน เสน่ห์พยัคฆ์เฟียสปทุมนะครับในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองร้อยหกสิบหกที่ทูปะเตมีนะครับ ครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยสูงยาวเข่าดีครับกำลังสดกำลังห้าวความมั่นอกมั่นใจสูงนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองในรายการกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับวันนี้เจอทางด้าน เพชรสินชัยกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยหรืออกิจเกษมหรือสินพลันชัยนะครับนักชกจากจังหวัดภูเก็ตซ้อมที่ภูเก็ตไฟท์คลับนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านเพชรสินชัยกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรสินชัยกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตนะครับก็ เป็น มวยสูงยาวเข่าดีฝีมือครบเครื่องนะครับแล้วก็เป็นมวยขำแทงบู๊ดุดันอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรสินชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสินชัยนะครับก็บอกว่าสดจริงๆครับ สามสี่ ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับวันนี้จัดไปสองฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะคะแนนมรดกไทยบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมสองร้อยหกสิบห้าที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไปชนะน็อกทางด้านดินดำโรงเรียนกีฬาโคราชในยกที่สามเมื่อที่แปดกรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสินชัยกบวัสดุพันธ์ภูเก็ตมวยไทยนะครับเดี๋ยวไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับก็เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงโต้หนักตั้งรับขวางหน้าดันแทงมีศอกแหลมแรงและก็เหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดสองฟอร์มหลังยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ ก็แพ้น็อกให้กับทางด้านซามูไรสีโอปอในยกที่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองร้อยหกสิบหก ที่วันลุมพินี ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านศิลาเงินลานนาโฮมสเตย์ครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดตรังในยกที่สามนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสินชัยกบวัสดุพันภูเก็ตมวยไทยนะครับกำลังสดกำลังห้าวให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านคะนองศึกกกัมปนาทนะครับนักชกจากจังหวัดปราจีนบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยกกัมปนาทนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับอยู่ที่ตำบลเกาะขนุนนะครับโดยมีนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับเป็นผู้ดูแลบำรุงดีบำรุงถึงนะครับเจอกับทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมในวันนี้นั่นก็คือเพชรอู่ทองอขวัญเมืองหรือสายเลือดเพชรสิริยิมนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยกัปตันเคนนะครับอยู่ย่านพุทธมณฑลสายสี่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านคะนองศึกกกัมปนาทชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้าน เพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง แข้งหน้าดีหนักแรงเตะต่อยดีแล้วก็ ชั้นเชิงดีแล้วก็มีหมัดมีศอกเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วกว่าความเป็นมวยดีกว่าแต่สภาพร่างกายอาจจะเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับก็ไปแพ้คะแนนจรวดศึก เกียรตินาวีเมื่อที่สามสิบกรกฎาคมสองพันสิบหกที่จิตเมืองนนท์ไปแพ้นอกทางด้านอาวัต พลพลยิมหัวหินนะครับเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองพันหกสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในยกที่หนึ่งนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับเดี๋ยวไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของน่านคะนองศึกกกัมปนาทกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านคะนองศึกกกัมปนาทนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงสูงยาวค้ำแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของน่านคะนองศึกกกัมปนาทนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปเสมอกันกับทางด้านเพชรเมืองศรีเจี๊ยบรามอินทราเมื่อที่เก้ากรกฎาคมสองพันหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์ ไฟล่าสุดก็ไปเสมอกันกับทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เมื่อที่หนึ่งกันยายนสองร้อยหกสิบหกที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านคะนองศึกกกัมปนาทนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมนะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับเป็นรองก็ต้องรองเป็นต่อก็ต้องต่อไฟนี้เขาจะมาเกิดครับจะมาแจ้งเกิดนะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอู่ทองอขวัญเมือง จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสตังทองชห้าพยัคฆ์หรือเพชรหนองบัวเดชเพชรสีทองนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์อยู่ลำลูกกาคลองแปดนะครับหลังวัดธัญผลอยู่กับเสียชายสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์โดยมีเทรนเนอร์คู่ใจนะครับมะละกอชห้าพยัคฆ์และก็วังจันน้อยสอศิลดาคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมหรือเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลอรี่นะครับหรือเกียรติเจริญชัยหรือเพชรดอกจิกนะครับนักชกจากจังหวัดสตูลซ้อมที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนะครับอยู่กับเสียตั้มย่านรามคำแหงหนึ่งร้อยสองนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสตางทองชห้าพยัคฆ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองส่วนทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ลดไปสองปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแทงเข่าต่อยหมัดแรงฉลาดหลักเหลี่ยมดีหักเทดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ ก็ไปแพ้น็อกกับทางด้านฮวนกอดอน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมในยกที่สี่นะครับเมื่อที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนสตางทองชห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่ยี่สิบเมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านสตางทองชห้าพยัคฆ์กันบ้างนะครับสำหรับสตางทองชห้าพยัคฆ์นะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นหนึบไล่แขนเก่งล็อกแขนดีปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเดินติดติดแล้วก็เป็นมวยที่ ปลายปลายนี่ยืนระยะมั่นคงวันนี้ได้ลอยกว่าน่าจะสางแค้นสำเร็จครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์นะครับก็ไปชนะคะแนนนำโทนอกิจเกษมเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยแพ้คะแนนสมานชัย ที บี เอ็ม ยิมเมื่อวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์วันนี้มาสางแค้นโดยเฉพาะเสียชัยและก็พุทธประชาชื่นหรือพุทธชอห้าพยัคฆ์สั่งเดินหน้าท้าชนลุยแหลกวันนี้ต้องสางแค้นให้ได้ครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ